ดาวพฤหัสย้ายนะครับ มีราศีใดบ้างที่พ้นเคราะห์พ้นอิทธิพลจากดาวพฤหัสที่ทำร้ายนะครับ ดาวพฤหัสครับต้องบอกว่ามันมีสองมุมครับ จริงๆดาวมันมีด้านมืดแล้วก็ด้านดีด้านสว่างนะครับ ด้านสว่างของดาวพฤหัสก็คือการช่วยเหลือ มีคนสนับสนุนส่งเสริมตำแหน่งดีขึ้นยศดีขึ้น เรื่องของการเงินดีขึ้นนะฮะ หรือความสำเร็จจากการค้าขายดีขึ้นนะฮะ ผู้ใหญ่เมตตาโอ้โหคือคือด้านด้านดีด้านสว่างนะครับ แต่ว่ามีอยู่สามราศีนะฮะที่เจออิทธิพลของดาวพฤหัสนะครับเล่นงานมาหนึ่งปีนะฮะ แล้วเขาย้ายตั้งแต่ช่วงคืนวันที่สิบเก้าบวกไปหนึ่งปีครับ ฉะนั้นแปลว่าสามราศีนะครับที่ผมจะพูดนี้นะฮะพ้นเคราะห์นะครับ มีสามราศีอะไรบ้างครับ ราศีแรกครับคือราศีสิงห์นะฮะคนราศีสิงห์นะครับ ดาวพฤหัสนะครับ เดิมเนี่ยเขาอยู่มาเป็นปีแล้วนะครับ อยู่ในตำแหน่งมรณะนะฮะคนราศีสิงห์สิ่งที่จะเจอคือหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เราใกล้ชิด หรือว่าคนที่ญาติพี่น้องอะไรก็ได้นะครับ หรือคนที่เราสนิทนะครับ ทยอยป่วยไข้ไม่สบายนะครับ บางทีอาจจะเป็นการสูญเสียญาติผู้ใหญ่นะหรือว่าคนที่เรารักเคารพและศรัทธานะครับ รวมถึงดาวพฤหัสดวงนี้นะฮะตำแหน่งมรณะเนี่ยมันทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับ บางคนจะเป็นโรคประจำตัวช่วงนี้ หรือบางคนอาจจะเข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็ได้เนาะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะครับ คนราศีสิงห์มีเหตุให้มีความเครียดวิตกกังวลเรื่องงานนะครับ ดาวพฤหัสคือดาวแห่งถ้าตัวแทนนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชานะครับ อยู่ตำแหน่งมรณะแปลว่าไม่เห็นหัวเรานะฮะคืออาจจะ หมายความว่าเวลาที่ใครเขาเอาเรื่องเราไปพูดในทางที่ไม่ดีหัวหน้าก็เชื่อนะฮะหรือว่าถูกกลั่นแกล้งรังแกก็ได้นะครับ ไม่เห็นหัวหมายถึงเรื่องของบางทีมันเป็นจังหวะที่เราต้องขึ้นเงินเดือนขึ้นตำแหน่งหรือว่าต้องได้รับการโปรโมทอยู่ๆก็ ไม่ได้รับการโปรโมทนะครับอยู่ๆก็แป๊กหรือว่าถูกกดนะฮะนี่คืออิทธิพลนะฮะของดาวพฤหัสมันจะมีโคจรด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะครับฉะนั้นคนราศีสิงห์ดูถูกด้านลบมาตั้งนานแล้วนะฮะและจะโคจรย้ายแล้วนะครับพอย้ายไปวันที่สิบเก้าคืนนี้ปุ๊บ ทำให้คุณโล่งโปร่งใจขึ้นนะฮะสบายใจขึ้นผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาหรือว่า คนที่เรารักเคารพศรัทธานะครับก็แข็งแรงดีขึ้นนะฮะ ไอเดียปัญญาต่างๆนานาในการตัดสินใจดีขึ้นนะครับคนช่วยเหลือมีนะครับจากนี้ไปถ้าคุณเดือดร้อนจะมีคนช่วยนะครับหรือผลงานที่เราทำอยู่นะฮะ ในช่วงขวบปีที่ผ่านมาดาวพฤหัสโคจรมรณะเนี่ยเขาไม่เห็นคุณค่าของงานของเรานะครับ เขาไม่เห็นเรียกว่าฝีมือนะครับหรือศักยภาพของเรานะครับแต่จากนี้ไปนะฮะจะมีคนเห็นคุณค่าเห็นศักยภาพและก็ ผลงานเรามีโอกาสได้รับการโปรโมทได้รับความชื่นชมนะฮะหรือค้าขายก็ค้าขายดีนะฮะบางคนอาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนมีการขยายงานมีโอกาสที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์งานใหม่ๆตกงานอยู่ก็จะได้งานนะครับหรือว่ามีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูมากกว่าเดิมเดือดร้อนสมัยก่อนอาจจะไม่มีคนช่วยเหลือแต่ว่าหลังจากสิบเก้านี้ไปนะครับถ้าเดือดร้อนนะครับมีตัวช่วยนะครับฉะนั้นนี่คือคนราศีแรกที่อิทธิพลด้านลบของดาวพฤหัส คุณพ้นเคราะห์แล้วนะครับราศีต่อมาครับคือราศีที่สองนะฮะอันนี้ก็ชัดเจนมากคือราศี ตุลนะฮะราศีตุลนะฮะดาวพฤหัสเดิมทีก่อนหน้านี้ไปหนึ่งปีนะครับโคจรตำแหน่งเรือนภพอรินะฮะ อริคืออุปสรรค คือสิ่งที่เป็นก็เรียกเหมือนกับอะไรทำอะไรก็ติดติดขัดขัดนะฮะ ดาวพฤหัสคือความเจริญรุ่งเรืองนะครับ โคจรเป็นอริหรืออุปสรรคแปลว่า มันขึ้นยากชีวิตในช่วงขวบปีที่ผ่านมานะครับเจออุปสรรคคนช่วยเหลือก็ไม่มีนะฮะคนอุปถัมภ์ก็ยากเหลือเกินนะฮะ แล้วก็เจองานยากๆเจองานที่หินหินนะฮะงานอะไรที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ก็ถูกโยนให้ไปทำนะครับที่สำคัญนะครับ ทำเต็มที่นะฮะเหมือนกับว่าง่ายๆคือทำเต็มที่แต่ว่าไม่ได้อะไรครับเหมือนกับว่าเวลาที่ทำแล้วนะฮะไม่เห็นผลงานนะครับทำเยอะแค่ไหนก็ไม่มีใครเห็นผลงานนะครับเนี่ยตำแหน่งดาวพฤหัสเป็นอรินะครับบางทีมันก็มีการขัดใจนะครับในเรื่องผลงานขัดใจกับหัวหน้าผู้บัญชานะครับมีโอกาสที่จะถูกเล่นงานนะครับจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าใครที่อยู่ตำแหน่งที่สูงกว่าหรือว่ามีอาวุโสมากกว่านะครับคุยกับเราไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ แล้วก็ทำให้เราลำบากใจนะครับอีกอย่างครับไม่ใช่ว่าแค่ในออฟฟิศหรือว่าในบริษัทอย่างเดียวนะครับ บางทีเราจะรู้สึกได้ว่า ขัดใจกับผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับก็มีเนาะ ผู้บังคับบัญชาไม่พอที่ทำงานแล้วนะฮะที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับญาติพี่น้องกับใครบางคนมีปัญหามีประเด็นกันนะครับต่อเนื่องฉะนั้นช่วงจากนี้ไปนะครับดาวพฤหัสเขาย้ายโคจรมาเล็งนะฮะฉะนั้นเอาความเจริญรุ่งเรืองมาให้นะครับเอาความอึดอัดใจความลำบากใจหายไปแล้วก็ความสุขใจสบายใจก็ค่อยๆคลืบคลานเข้ามานะครับมันก็เป็นจังหวะที่คนราศี ตุลนะครับเริ่มฟื้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับอาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนทำธุรกิจอะไรพวกทำธุรกรรมนะฮะเพิ่มเติมด้วยนะเออใครที่แบบช่วงขวบปีที่ผ่านมานะครับ คุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาคนที่เคยคุยด้วยดีๆอยู่ก็ไม่โอเคนะครับบางคนอาจจะเคยทำธุรกิจในช่วงขวบปีที่ผ่านมาแล้วก็ต้องยกเลิกหรือมีปัญหาอะไรกันไปนะครับอยู่ใกล้หรือคุยกันไม่ค่อยได้นานนะฮะจากนี้ไปก็โอเคนะครับบางทีจะเป็นผู้ใหญ่คนหรือว่า คนที่เรารักเคารพศรัทธา ป่วยไข้ไม่สบายนะครับก็โอเคก็จะเริ่มดีขึ้นหรืออย่างน้อยก็มีช่องทางที่ทำให้ ผู้ใหญ่จะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นก็ได้นะครับมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับหรือว่าอีกอย่างคือถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องคู่ครองคนรักนะฮะจากนี้ไปเรื่องความรักก็เริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสโคจรเล็ง ให้ความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทอง การงานแล้วก็ความสุขในครอบครัวนะครับมันก็จะมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาเนาะ ราศีที่สามครับ อันนี้อาจจะถูกอิทธิพลนะครับไม่มากนะแต่ก็ โดนหางเลขด้วยนะครับคือคนราศีเมษนะครับ ขวบปีที่ผ่านมา ดาวพฤหัสเขาโคจรตำแหน่งวินาศนะครับ วินาศเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียนะฮะ ข้อดีคือ ช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันโดยที่ไม่ออกตัวนะครับ ดาวพฤหัสคือผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนคุ้มครองหรือคนที่สามารถช่วยเหลือดูแลเราได้นะครับอยู่ในตำแหน่งวินาศเขาก็ จะผลักดันนะครับเต็มที่แต่ว่าไม่ออกตัวแรงอยากจะช่วยแต่ว่าช่วยแบบรับๆช่วยเรื่องส่วนตัวนะครับ แต่พออีกมุมนึงนะฮะด้านลบนะครับก็คือ มันเป็นช่วงที่ให้เราแบบสู้เต็มที่ด้วยตัวเองก่อนนะครับ ถ้าเป็นปกติอาจจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับหรือว่าคนเมตตาหรือว่าใครที่เข้ามาคอย support เราบ้างนะครับ แต่ช่วงที่ผ่านมามันต้องลุยเต็มที่ก่อน แสดงศักยภาพเต็มที่ที่สุดก่อน เครียดวิตกที่สุดก่อน เขาถึงจะช่วยนะครับนี่คือขวบปีที่ผ่านมาเนาะแต่จากนี้ไปนะฮะ ดาวพฤหัสโคจรทับนะครับ ก็ให้ พลังงานเต็มที่ในเรื่องของการช่วยเหลือแบบออกตัว ช่วยเหลือได้เต็มที่มากขึ้น ผู้ใหญ่ที่เรารักที่เราเคารพที่เราศรัทธาช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่มีกำลังนะครับไม่มีกำลังในการช่วยเหลือหรือไม่มีอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบนัก แต่จากนี้ไปนะครับ คนที่เคยช่วยเหลือ จะมีกำลังนะครับอาจจะได้ตำแหน่ง อาจจะมีเงินที่เยอะขึ้นอะไรก็ตามก็สามารถช่วยเหลือ เราได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นคนราศีเมษก็เป็นช่วงที่ดวงดีขึ้นนะครับในเรื่องของคนช่วยเหลือ เรียกว่าทำอะไรก็ตามผลงานเข้าตาเต็มที่มากขึ้นนะครับหวังเรื่องตำแหน่งได้หวังเรื่องของผลประกอบการได้นะฮะ หรือว่าเจรจาต่อรองสำเร็จคนเมตตามีอ่าฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นข้อแตกต่างของขวบปีที่ผ่านมาที่ เราต้องเหนื่อยที่สุดก่อนเขาถึงจะยื่นมือมานะครับหรือบางทีเราจะต้องโอ้ขอร้องทำอะไรก็ตามเขาจะมีเงื่อนไขในการช่วยเหลือแต่จากนี้ไปเงื่อนไขจะน้อยลงแล้วก็ ช่วยเหลือเราได้เต็มที่มากขึ้นนะครับมีโอกาสเรื่องของความรักที่ดีขึ้นด้วยนะครับโอเคนะฮะไปแล้วครับสามราศีที่พ้นเคราะห์จากดาวพฤหัสแล้วก็ให้คุณดาวพฤหัสกลับมาให้คุณเต็มที่กับตัวเรามากกว่าเดิมครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ